เสี่ยเทพกว่าจะขายได้ปีละเป็นพันล้านเนี่ยอะไรคือความท้าทายและอุปสรรควะ
ครับ มันก็อยู่ที่การพัฒนาสินค้าบุคลากรอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนมีเป้าในใจแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับก็ขยายไปเรื่อยๆมันก็แตะได้เองพอมันแตะมันก็ภูมิใจครับ
เพราะจริงๆเราเจอมาตั้งแต่เทพขายประมาณ50คันเองนะถูกป่ะตอนนี้เดือนละ
ใช่ใช่ใช่
500-600 คันแล้วยอดมันเป็นพันล้านแล้วอะที่มันโตขึ้นมาได้จาก50คันมันกระโดดมาขนาดนี้คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราแบบมาได้ขนาดนี้แล้วอะไรมี
ใช่
key success เพราะจริงๆเราก็อยู่กันมาคนก็ขึ้นคนก็ลงแต่เราขึ้นมาขนาดแบบว่าเบอร์ต้นๆหรือเบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ยมันมาได้ไงวะ
ครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาฐานลูกค้าครับเพราะว่าการทำให้ลูกค้าเนี่ยบอกต่อหรือซื้อซ้ำเนี่ยมันยากแต่ว่าพอมันทำได้ปุ๊บมันจะได้ตลอดก็จะเห็นช่องเนี่ยอ๋อลูกค้าชอบนะแบบนี้ FC ชอบนะแล้วก็ขยายฐานตรงนี้ครับมันก็จะได้ขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็การขยายสาขาก็เป็นปัจจัยหลักบางคนเนี่ยเขาทำสำนักงานใหญ่เนี่ยดีแต่พอเปิดสาขาแล้วเจ๊งอะไรเงี้ย
เยอะ
เราก็ต้องไปพัฒนาว่าเฮ้ยสาขาเนี่ยเราอยากได้แนวไหนอะไรเงี้ยให้แบบมันมีกำไรด้วยแล้วก็ให้แบบมีลูกค้าที่แบบต่างถิ่นนะครับซื้อของเราเงี้ยให้เรามีรายได้เพียงพอให้มันไม่เจ๊งเงี้ยครับพัฒนาสาขาด้วย
เพราะจริงๆอย่างตอนแรกที่ทำเนี่ยจริงๆเทพเป็นคนแรกๆที่ทำแบรนด์คนส่วนใหญ่ก็คือไม่มีแบรนด์หรอกก็เป็นเต็นท์ก็เปิดไปตอนนั้นคิดยังไงวะเพราะว่าจริงๆทำแบรนด์มากี่ปีแล้ว
ทำตั้งแต่เปิดเลยเพราะว่าเราใช้คำว่าแสงรู้ลูกค้าให้คุณมากกว่ารถมือสองใช้คำนี้มาตลอดเลย
จำได้
แล้วสมัยก่อนๆอ่ะป้ายหน้าร้านเต็นท์รถมือสองโอ้โหรับซื้อขายจัดไฟแนนซ์อะไรเต็มไปหมดเลย
อืม
คำพูดมันเยอะมากเลยมันดูอ่านไม่ทันเราขับรถอ่ะเราก็ไม่ชอบเราก็เลยขึ้นว่าแสงรู้ลูกค้าให้คุณมากกว่ารถมือสองแล้วก็เบอร์โทรจบให้เขาเข้าใจว่าเนี่ยมันมากกว่ารถมือสองมีทุกอย่างในรถมือสองเราใช้คำนี้ตลอดตั้งแต่เปิดมาเลยแล้วก็เราธงเราต้องการให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะ turn อยากจะแต่งรถอะไรเข้ามาได้เลยให้แบบครบหมดมันก็เลยเหมือนนะเราก็ไปขยายความตรงนั้นทุกนี้เราก็มีอู่ซ่อมรถมีร้านแบตเตอรี่ร้านยางเพื่อขยายมีสาขาเยอะเลย
แต่ก็คือทำแบรนด์แล้วก็ฐานแฟนคลับมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆช่วงเวลาเป็น10ปีถูกป่ะทุกวันนี้มันก็ได้อานิสงส์ที่เราขยายสาขาไปแล้วเปิดที่ไหนคนก็มา
ใช่ฮะ ใช่ครับก็ได้ตรงนั้นแต่อาจจะเราก็มองว่าเราไปขอเขาแชร์ตลาดแหละบางทีเราไปจังหวัดเนี้ยอาจจะไม่ได้ปังแต่เราพออยู่ได้ก็โอเคเจ้าใหญ่ทางนั้นเขาก็ไม่ได้สะเทือนมากแล้วก็ไปแบบไม่ได้ใหญ่มากอย่างเงี้ยก็เน้นไปพัฒนาแบรนด์แล้วก็เราก็จะดูว่าเฮ้ยมีลูกค้าจากจังหวัดไหนเนี่ยมาซื้อรถเราเยอะแสดงว่าแฟนคลับเราอยู่ตรงนั้นเยอะเราก็ไปปักหมุดตั้งธงไว้ตรงนั้นขยายสาขา
แล้วอะไรเป็นอุปสรรคที่แบบว่าใหญ่หลวงสุดกว่าจะขึ้นมานี่ได้แล้วผ่านนั้นมาแล้ว มันปลดล็อก
มันก็เจอหลายรูปแบบครับเช่นแบบโดนโกงแหละโดนคนของเรานี่แหละผู้จัดการสาขาโกงก็มีหรือบางทีเราจับรุ่นรถผิดเงี้ยอย่างยุคนึงเชฟโรเลตปิดตัวอย่างเงี้ยช่วงนั้นพอสต็อกเราเยอะเราก็โอ้โหขาดทุนทีหลายสิบคันเงี้ยมันก็ต้องแก้เอาณวันนั้นนะครับเราเจอสถานการณ์แล้วก็ต้องแก้เอาหน้างานแต่ถ้าไปไม่ได้จริงเราก็ต้องปิดสาขาก็มีหลายๆสาขาเหมือนกันที่ปิดไปพัฒนาไปปิดไปอันไหนดีแล้วก็ไปเพิ่มให้มันขยาย value มัน
ก็หวังว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับใครทำธุรกิจอยู่นะเพราะว่าเสี่ยเทพเองเขาก็เริ่มจากรถไม่กี่คันนะแล้วทุกวันนี้มี30สาขานะขายเดือนละ 500-600 คันแล้วเป้าเขามันไกลกว่านั้นเยอะทุกวันนี้ปีนึงขายเป็นพันล้านนะครับก็หวังว่าเป็นกำลังใจกับทุกคนในธุรกิจหรือว่าใครที่กำลังหาแรงบันดาลใจทำอะไรอยู่นะครับ